อันนี้อ่ะอัดเลย
เอา โยก
อัดเลยอัดเลย
ไม่ต้องไป เอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ยตัวนี้
อุ้ยตัวใหญ่เว้ยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาสู้เอาสู้เอา ยืนลูกยืนโอ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยยืนยืนดีๆจับไม่ดีกอดเอวกอดเอวมาได้ไงวะเนี่ย
อืม เออเมียมีฝีมือหน่อยสิ
ยกยก ยกขึ้นยก
ไตโชว์จัดให้
นี่
ไต่โชว์
นี่นี่
โชว์
โอ้ มันกินอย่างเงี้ย พอมันหลุดไปมันไม่ค่อยเอาเงี้ยมันอยู่เฉพาะที่ มันเหมือนเป็นก้นครกอ่ะ ตรงเนี้ย อ่ะ หลุมอย่างดีเลยอ่ะมันทิ้งสมองไม่ได้อันตราย
เร็วนะเร็วนะเกี่ยวเร็วกินเร็ว ฝีมือไม่ธรรมดานะครับแต่ละคน
เอาลงหมดแล้ว
ไปลงไปเลยเดี๋ยวค่อยเอานี่หลัง สองพันไม่เหมาครับสองพันไม่เหมา เอเลยอ่ะเอชอบอย่างเงี้ย
ครับ
เอาซอเอาลงให้ถึงพื้นนะแก้วอืม ว่าไงครับโชกุนมาตกไหมลูกออกมาข้างนอกไหมนั่งข้างนอกไหม อ่าดูแม่ตกปลาแล้วมานั่งกลางๆนี่ก็ได้ลูก เอาอันนี้วางข้างๆครับจะได้แบบมันส่วนมากจะตกน้ำเพราะเราลืมนี่แหละ
ครับ
ครับนี
เออ่
โหตัวเบลอเลย
ครีมปลดไหม
มีทีมไหม
ครับอันนี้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 มันเส้นไหลเรากระตุกอย่างนี้ครับจับไว้แน่นๆแล้วกระตุกกระตุกกระตุกแล้วก็งัดอย่างนี้มันจะง่ายป่ะครับกระตุกเอา ครับกระตุกกระตุกกระตุกครับ
โอ้โอ้เลยอย่าดิ้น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 
ครีมล้วง
อืม อะไรอ่ะลิ้น
เฮ้คิดถึงนะครับ มาเราดูคลิปนี้คิดถึงนะหมานี่ยังไม่เคยพาเอ๋มาเลยอ่ะ
นี่
อ่า
โอ้โห
นี่สายสวยสายสวยโอ้โห
ตัวอะไรเนี่ย
แขว
น้องเหลือสองตัวนะเธอ
เออ เดี๋ยวดูแม่
ได้ครับ
โอ้โชว์อย่างงั้นตกเรือนะลูกไอ้ทานพอมันดีๆลูก
อ่า ใจเย็นนะครับไม่ใช่ปลาตัวละห้าโลนะอ่า ไป อ้าวโชโชกุนด้วย โอ้ยวันนี้เอากิ้งเหรอ ฮะ ไหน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 ลุงแต่แค่ภาพหน่อยโอ้เก่งเก่งมาก อ้าวไลค์หน่อยลูกกดไลค์กดไลค์ แก้ว แก้วแก้ว แน่นอนน้องโชกุนครับ
เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
แก้วลูก กี่ตัวครับ ฮะสองตัวเหมือนกันใส่สวยใส่สวย
ปลานี่ไม่ได้ใส่เหยื่อด้วยนะ
ใส่ใส่ใส่
เขาไม่ได้ใส่เหยื่อ
ไม่ใส่มันจะดีหน่อยครับใส่แค่สองตัวล่างก็ได้ครับ
เออนี่ก็ใส่แค่สามตัวเอง
อ่าสองตัวหรือสามตัวล่างก็ได้นะครับวันนี้เหยื่อสวยด้วย
เหยื่อสวยครับ
โอ้ย
งึกงึกงักงัก
<laughs> อะไรนะลูก
เป็นงึกงึกงักงักเป็นงึกงึกงักงัก
เออมันเป็นงึกงึกงักเหรอ
เบ็ดสั่นสุดๆอะ
แจ๋ว
หมุนขึ้นมาโอ้โห
นะครับความสนุกสนานของน้องโชกุนนะครับ
พยายามดึง
อ่า
ไอ้เปิ้ล
ใคร
ตัวเลย
ใครใครร้องอะลูกเพลงนี้ใครร้อง รู้จักคนร้องไหม มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกะอึกกะอักเหรอ ใช่ป่ะ <laughs> อ่า อ่า ติดแล้วติดแล้ว ใครขึ้นก่อน ประตูประตู
เปิ้ล
แจ๋ว นี่กดแล้วกดแล้วกี่ตัว โอ้ยมีปลาทูด้วยอันนั้นขังครับขังไว้เฮียเขา
โอ้โหปลาทูซาซิมิเลย
เออ เออตัวนั้นขังไว้เลยเนี่ย
ระวังกันเบ็ด
เออเผื่อไว้เฮียเขาลอยสาย มาอีกแล้วนะครับ มีชานมาอีกแล้ววันนี้มาแบบครอบครัว
เปิดเปิดมา ดูห้องก่อน
โอ้ปลาทูตัวใหญ่
ใส่อย่างนี้นะกำเต็มมือเต็มมือ <laughs> นี่แหละ ส่วนมากนี่ไม่ไม่ไม่ส่วนมากครับไอ้คันเราเราไม่ต้องไปก่อมันหลอกวางตรงไหนก็ได้ครับปลดปลา มันจะเป็นแบบนี้แหละ รักมากใช่ไหม <laughs> ไม่ไม่ใช่หรอกเบ็ดมันจะเกี่ยวตัวเองอะครับเออไอตอนเราตกใจอะพอปลาหลุดมือเราจะเอื้อมเนี่ยนี่แหละเบ็ดมันจะเกี่ยว
เบ็ดไหมเบ็ดไหมเบ็ดไหม
ครับมันอันตราย ครับ
ได้อีกแล้วพี่
เฮ้ย ใช่เปล่า กินยัง ยังเนาะ มันกินอย่างเงี้ย พอมันหลุดไปมันไม่ค่อยเอาเงี้ยมันอยู่เฉพาะที่ มันเหมือนเป็นก้นครกอ่ะ ตรงเนี้ย อ่ะ หลุมอย่างดีเลยอ่ะมันทิ้งสมองไม่ได้อันตราย
เร็วนะเร็วนะเกี่ยวเร็วกินเร็วหกตัว
แม็กเลย
ปลาซิก ติดหลังก็มี
มาเป็นฝูงก็มาเป็นฝูง
เม็ดคมดีเนี่ย
ใส่สวย ใส่เงี้ยรู้เรื่องเลย มุมกล้องไม่ได้ครับ
โอ้ทำสายกินแล้วสายกินแล้ว
เฮ้ย ฮะฮะ โอ้ยถ่ายไม่หมด หกตัวโอ้ยสุดยอดเอา ทั่วลำครับทั่วลำ
โอเคครับ
ทั่วลำทั่วลำโอเคครับเอาเลยครับอ่ะ
ยอดเลย
เฮ้ยของผมก็กินแล้วเดี๋ยว ตามมั้งมันตามขึ้นมา
น้องตะลิงครับโอ้โหปากเนาะ
ฮะ อ่า
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยหางบวงหางบวง อุ้ย
โอ้ไอ้นกว่า ไอ้นกว่าโอ้
อืม ว่าไงครับอยู่ข้างๆกัน นั่งหลับแล้วมั้ง <laughs> เจ เจเข้ามาแรงนะเจเข้ามาแรง
น้องข้าวไปเหรอน้อง
เออ เข้ามางวดนี้เขาใส่เอาใส่เอาเลย บรรยากาศ ไอ้นี่หางบ่วง
นี่มันกินหมึกกันเนี่ย
อ๋อกินหมึก
ลำเล็ก
ไซส์นี้เนาะ
ใหญ่
โอ้ยสุดยอดเลย
อ่าทอดกรอบๆสดน้ำเนาะ
ฮะ
ทำไมต้องหาแรงด้วยอ่ะ มาได้ไงวะเนี่ย
อืม เออเมียมีฝีมือหน่อยสิ
ยกยก ยกขึ้นยก
โชว์ไต่โชว์จัดให้
นี่
ไต่โชว์
นี่นี่โอ้ยว่าไงครับตายเข้าหมายเด็ดมากเลย โอ้โห ตัว
ตัวโคตรใหญ่
กินแรงไหมน่ะ
ไม่
งึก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 เลย
ใช่กินปกติมาก
ตัวเกือบโลเนี่ย เนี่ย
โอ้โหตัวสวยมากเลย
ครับ ตัวเกือบโลเนี่ย ใหญ่อ่ะ โอ้โหตัวตัวตัวที่ผมกินขายได้เฮียเขาเล่นอะไรวะ
เอาขายเลยขาย
เอาคู่ว่าเอาคู่มันเปล่าไปแล้ว ของผมขาด
ตัวเมื่อกี้แน่เลยอ่ะของไก่อ่ะ
ตัวที่จะกินขาดอ่ะวิ่งอ่ะ ได้ปะ ระวังเล็บนะครับ เฮียขาด
เนี่ย
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวขังขังเป็นไว้ ขังขังเป็นไว้เดี๋ยวเผื่อเขาเฮีย
แล้วปลดยังไงอ่ะ
แล้วก็กด นี่ไงนี่มีห่วงเฮียดึงไปเลยครับสะบัดสะบัด โอเคเอาเอาเอา คล้องไว้โอเค โอ้ย
โอ้โหยังตามหายในถังอยู่นะ
โอ้
ไม่ใช่เก๋าเหรอ
ไม่ไอ้ก้อยเก๋าไงครับตระกูลปลาเก๋าไอ้เก๋ากุไง
เหรอ
อ่าเก๋าจุดฟ้านี่แหละเก๋าจุดฟ้า
แต่มันแพงเหรอ
แพงครับ
โอ้นกได้อีกแล้ว
โอ้ย ขึ้นภัตตาคารไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
เก๋า
เอา
เก๋าลายนี่เก๋าลายตุ๊กแก
เอาละทุกเกีย
ครับ
จะเอาเหยื่อปลาหมึกใส่
อืม
เอาเหยื่อปลาหมึกใส่
แจ๋วแจ๋ว อืม หัวหัว
ดูดิ
ผู้เสียดายตัวที่ของผมมันขาดอ่ะของเฮียก็หลุดดิ เปิดไปซิ่งหนึ่งก็ได้นี่ อืม
มาดูดิครับ จะมีตัวที่สี่ไหมครับ
เรามาซ้อมนะครับที่เรามันจะโดน
หัวน้ำหัวน้ำ เกียรเทพเกียรเทพ
ยอด
แจ๋ว
และ
เก๋าอีกแล้วเก๋าอีกแล้ว
กินดีมากกินดีมาก เหยื่อหมึกนี่กินดีจัด
เก๋าอีกแล้ว
แล้วโอ้โหเก๋าลายตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าตัวที่ได้แล้วน้องโชกุน
สี่ตัวที่สี่
เออ
หนึ่งสอง สาม
สี่ห้า
สี่ห้า ห้าตัว
เอาอ
เกินีสี่ตัวแล้วพ่อ
น่าจะป้าลุงสายเนี่ย
ให้สะใจหน่อย
โอ้ ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วชู
ห้าตัว
ตอนนี้อ่ะอัดเลย
เอา โยก
อัดเลยอัดเลย
ไม่ต้องไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ยตอนนี้
อุ้ยตัวใหญ่เว้ย
งัด
ปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาสู้เอาสู้เอา
อุ้ยอุ้ย
งัดงัด
ยืนลูกยืนโอ้ยตัวใหญ่
ยืน
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยยืนยืนดีๆจับไม่ดีกอดเอวกอดเอว อยู่ป่ะอย่าบอกนะหลุดอ่ะ โอ้ย
รถ
โอ้ย ตัวใหญ่ต้องประคองด้วยหลุดอีก
รถ
โอ้จะเป็นพระเอกซะหน่อยโชกุนเอ้ย
โอ้เสียดายเลย
เหมือนเขาลุงไต่ลุงไต่ขาดอ่ะเขาโชกุนหลุดอ่ะ
แล้วลง
โอ้ยแรงนะเมื่อกี้เนาะ
ลงไปลงไปลงไป
แรงแรงแรง
อืม หูย
สู้กัน
นั่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
พอพอพอมาแล้ว
เอาเอา
พอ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 
เอาแก้มือใหม่โอ้ย
โอ้เก๋า โอ้
แก้มือใหม่ตัวนี้มันเบากว่าตัวเมื่อกี้นะ
ย
ตัวเมื่อกี้มันหนักกว่า
เมื่อกี้หนักกว่า
โอ้
นี้เบา
ตัวนี้เบากว่า
แจ๋ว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 
นิดนึง
เป็นไงลูกนะประสบการณ์ใหม่ๆสนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากครับ
ชอบไอ้นี่ลุงไต่
ตัวนี้ เอฟซี
นี่
ตัวนี้เอฟซีพันแท้ลูกไหลเลย
สาวลายครับ อ่าทำให้ดีลูกทำให้ดี อืมแจ๋วเลยแจ๋วเลย แล้วปลาที่เราได้อะส่วนมากส่วนใหญ่แล้วเราไปทำอะไรกินลูก
ทำข้าว
ทำกับข้าวเนาะ
ไม่ก็ ไอชิ้นนี้
สมิมันก็เป็นมันก็แล้วแต่ เมนูหลายๆเมนูเนาะ
ใช่
ครับ ไอ้อย่างนั้นเป็นปลาสดด้วยเนาะ
ใช่
ทำกินอร่อย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกติดไกด์ติดไกด์ลูกติดไกด์ อืม มาอีกแล้วครับตัวที่สอง โอ้โห
ฉลาด
ของแพง อืม
ขาดหายไปเลยอีกตัวหนึ่ง อะไรไล่โฉบนะลุงไต่
อืม ฮะมัน
อะไรไล่โฉบ
เออมันกัดกันอีกอะ อืม
ฟันคมนะ อันนี้ฟันคมนะ
คมคม จับจับจับตรง คีบมันไหนอ่ะ มันขังขังปะ กินสด
เอาเลยครับ
อืม
กินเลย
ตะแคงข้างตะแคงข้างนี้เออมันจะได้เออ
ดูอลังอลัง
น่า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 จับคนหางคนหางอย่าให้มือมันโผล่เยอะมันจะได้ตัวใหญ่ขึ้นไปอีกเอออย่างนี้ตัวใหญ่ แจ๋ว เนาะ เอ๊ะเราอยู่โดนนะเนี่ย เอาเอาไปขังไว้ โอ้ ฟันในฟันคมระวังนะอย่างเงี้ยมันสะบัดนะ
โดนสองตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับไป
ถ้าถ้าเป็นเอ็นเล็กๆมันสะบัดขาดได้เหมือนกัน
นี่เนี่ยมันขาดไป
เออนั่นน่ะ
นี่อะไรนะไม่รู้นะ
ใช่
อะไรกัดกัน
อืม ใช่
หลังนะ
ทะเลมีปลากัดด้วยครับ อุ้ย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  <laughs> เดี๋ยวอดนะ วันนั้นก็ถ่ายรูปเสร็จผมก็ปล่อยลงน้ำเหมือนกันจับเฉพาะเฉพาะโชว์แหละ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วปล่อยลงน้ำเหรอ
เออหลุดมือพอดี
วันนี้ต้องเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนครับ
เอาลงไปหมดเลยไหมเห็นไหม
ครับ
อืมขังลงหมดเลย โอ้โห คาราบาวก็มีด้วย
โอ้
ของแพง อืม ขังอย่างเดียว เนี่ย ของแพง เก๋าเก๋าเก๋า
โอ้สุดยอดสุดยอด ฝีมือไม่ธรรมดานะครับแต่ละคน
เอาลงหมดแล้ว ไปลงไปเลยเดี๋ยวค่อยเอานี่หลัง สองพันไม่เหมาครับสองพันไม่เหมา มีเจ้าของแล้วเฮียเขาบอก <laughs> มันจะได้มาเนาะ โอ้เพิ่งเจอทริปนี้แหละ นะครับมาดูเก๋าลายกันครับ เก๋ากุศลาของแพงโอ้ นี่มาดูเก๋าลายกันเราก็ไม่ใช่น้อย เก๋าลายแล้วครับ สดสด เอากันสดสด โอ้โอ้ย <laughs> สดกว่านี้มีอีกไหม <laughs> ผมผมผมว่าใส่อีกตะกร้าหนึ่งมั้งเดี๋ยวมันจะกระโดดออก ครับ มาก็สายปลาก็เอาพิเศษกว่าเขาอีก อืมได้ทั้งไอ้เก๋ากุดได้ทั้งไอ้เก๋าลาย
เอ้ยตัวเล็กไม่ต้องเอาหรอกไปใส่เลี้ยงไว้
เน้นครับเนี่ย
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ ใส่ทดลองเลี้ยงไว้ในบ่อแล้ว
เดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลัง
ไม่ตายหรอกนะ
เดี๋ยวตักหมดก่อนเดี๋ยวมันก็เข้ามาอีก
เอาละ
ครับ คนตักก็ไม่รู้จักหมดอ่ะ <laughs>
หนู
แก้ว
ก็
กดไลค์
เก็บอาการไม่อยู่แบบไหนลูก
มันเก็บทรงไม่อยู่
เอ๊ะ
<laughs> ไม่ต้องอายหรอก
แต่อัดคลิป
แจ๋วแจ๋วเฮ้ย
ยิ้ม
สนุกไหมลูกสนุกไหมสนุกไหม
ครับ
อ่าวันนี้ได้ปลาอะไรมั่งได้อะไรมั่งวันนี้ได้อะไรมั่ง
แต่ว่ามัน
อ่า
ได้เก๋า
อ่า
แล้วก็
อ่า
ปลาเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเรียกปลาอะไร
กุศลาดลูก
คุณไม่พอเลย
ไอ้กุศลาด
อ๋อปลาสลัด
กุศลาดโลละพันสองนะลูก
เออหนูจะได้หนูจะได้ฉลาด
โลโลละพันสอง
ว่าเนี่ยสองพันไม่เหมาอ่ะลุงไต่จองแล้วเนี่ย
จอง
ขอหมดเลยนะลุงไต่จะไปทอดให้แมว
โอ้โห
ทอดให้แมว
<laughs>